สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่สุขคนครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาบ่ายโมงกว่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ผู้ว่าจ้างรายใหญ่ครับมาตรวจงานครับมื้อนี้ครับ ความคืบหน้าเป็นจังไดเนาะมื้อนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง สวัสดีครับบอสโจครับ มาแล้ว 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 มาแล้วนะครับ เป็นจังไดครับ
ต้องถามช่าง
<laughs> ผลงานออกมาเป็นจังไดนะครับนี่ เป็นตาผ่านบ่ครับนี่
ก็โอเคครับ ประมาณนั้น แต่ว่าต้องรอมึงก็คือรอปูกระเบื้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปสั่งกระเบื้องอยู่โฮมโปร ตอนนี้กระเบื้องอยู่ในโฮมโปรบ่มี มีแต่สินค้าโชว์หน้าร้าน
โอ้ บาดนี้อีกโดนบ่สิได้ไปนะครับ
ต้องรออีกประมาณ 6 มื้อ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า
โอ้
แต่ว่าก็พอดีละ 6 มื้อ เพราะว่าวันนี้เอาไปสั่งอยู่อุดรอีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่นก็รอให้เพิ่นประกอบ เพิ่นก็สั่งเฮ็ดไอ้ไม้ให้เลยไหม ก็คือเนี่ย ตัวของศาลเนี่ยครับ บ่ว่าจะเป็นศาลพระพรหม ศาลพระภูมิเจ้าที่
ครับผม
แล้วก็ศาลปู่ย่าตายาย
โอ้ สามศาลพอดีพี่น้อง
แม่นครับ
ศาลพระพรหม แม่นครับ พระภูมิเจ้าที่ ศาลตายายครับ
ครับ
โอ้ อลังการงานสร้างเลยครับเนี่ย
กะว่าเข้ามาแล้วเห็นต้องคือเป็นยกมือไหว้เลยนะ ขลัง
คือ
ใหญ่เลยครับ
คือ จักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้อง
พระพรหม 9 นิ้ว
เบิ่งเต็นท์พี่น้อง เต็นท์หลังหนึ่งนี่ครอบเกือบหมดครับพี่น้องครับ แสดงว่ามื้ออื่นก็บ่มีงานเฮ็ดแล้วมื้อนี้ครับ ต้องพักถ่าของมาแล้วมื้อนี้ครับ
ต้องรออีก
รออีก 5-6 มื้อ
เราต้องรอปู่สนชัยเพิ่นสั่งพระพรหมอยู่ คือกันครับ ที่ของประมาณมาพร้อมกันเบิดแล้วครับ
โอ้ คือว่าถ้าสมมติว่าเสร็จปุ๊บก็เอามาตั้งเลยบ่ครับ
แม่นครับ
เอามาตั้งไว้
มาตั้งแล้วก็ต้องมาทำพิธี
อ๋อ
ให้พระมาสวดอีก อาจารย์ว่าให้พระสี่รูปมาสวด
โอ้
แล้วเพิ่นก็สิมาทำพิธี บ่ว่าสิเป็นพิธีทางสงฆ์ พิธีทางพราหมณ์ พิธีของอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะ อาจารย์สนชัย สมบูรณ์
แสดงว่าสินึกว่าขึ้นพร้อมบ้านใหม่บ่แม่นนี่เนาะ คือว่าตั้งแล้วก็ทำพิธีเลยเนาะครับนี่ก็
แม่นครับ
อ๋อ
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
ครับผม งานการเป็นจังไดครับ งานการซุมื้อนี้ครับ
เมื่อวานนี้ได้ปล่อยแดนเซอร์กลับบ้าน เพราะว่า จังได๋ล่ะ เพื่อความสบายใจ แล้วก็เพื่อเซฟตัวเอง เซฟสาวน้อยเพชรแพง แล้วก็เซฟทีมงาน
ครับผม
เพราะว่าในตอนนี้สารคาม รู้สึกว่าจังหวัดสารคามเป็นอันดับหนึ่งตัวนี้ อันดับหนึ่งในโควิดภาคอีสานครับ แต่ว่าดีที่ว่าโกสุมพิสัยนี่ ยังเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่ครับนี่
ครับผม
ตอนนี้บ้านหนองโจยังเป็นพื้นที่สีเขียว บ่ทันได้มีผู้ใดติดโควิดครับในอำเภอโกสุมพิสัย ให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังซะไป
ครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ดีอยู่ครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งว่า ไอ้ อาณาจักรยังบ่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านหลังนั้นก็คันสิให้เขาอยู่ต่อก็คนไปคนมาเขาออก จักเขาไปไสมาไสนะพี่น้อง เพื่อบางทีไปคนหนึ่งก็อยู่ คนหนึ่งก็ไป ผัดอีกผู้หนึ่งไปเอาเชื้อมา อันตรายนะพี่น้อง
อันตราย
เพราะว่ามันบ่มีฮั้วปิดกั้น มันอยู่ในขอบเขต
มาเอาเต็นท์ไปขายยำค่ะ
ผู้ใด ผู้เอมาไว้บ่ หรือผู้ใด
มาวันที่ 15
นำทีมผู้ใด เอฟบ่ ยศทนตันยศบ่ โอเค เดี๋ยวไปอุดหนุน เดี๋ยวไปอุดหนุน
เออ ส่วน
เด็กๆ อันนั้นในส่วนของแดนเซอร์
ที่เขาเช่าบ้านอยู่ต่างหาก
หมายถึงว่าที่อยู่เช่าบ้านอยู่บ้านแพง ก็บ่กลับ เพราะว่าเขาก็อยู่บ้านเขา จั่งบ้านน้องเอฟ บ้านดาวบ่
ครับ
แม่โดมหมู่นั่น แล้วก็ที่น้องๆ เพิ่นนะครับ แต่ว่าอยู่ในบ้านพักก็สิเหลือไว้แค่คนสองคน คือผู้เฝ้าสำนักงานนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
ครับ มื้อนี้บ่ได้ไปทางด้านอุบล เพราะว่าบอกอ้ายกานต์ชัยแล้ว คุยกับอ้ายกานต์ชัยเพิ่นแล้ว คุยกับพระกานต์ชัย ตอนนี้เพิ่นกำลังบวชอยู่
โอ้
บวชหน้าไฟให้แม่ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ ถ้าเฮาไป ทางพุ้นก็สิบ่สบายใจเด้ มาจากไสบ่เนี่ย
แม่นๆ ครับ
มาจากสารคามนะครับ
อันตรายครับ สารคาม ขนาดบ้านลุงตู่เขาก็ยังโทรมาบอกห้ามกลับบ้านเด้อว่า กลับบ่ได้ครับพี่น้อง ถึงแม้สิว่าหม่องที่ลุงตู่อยู่นี่บ่ได้ติด แต่ว่ามันเป็นชื่อของสารคาม
ลุงตู่มาจากไสซั่น
สารคามครับ
ก็มาจากสารคาม เดี๋ยวบ่สบายใจทางพุ้น
แม่นครับ แม่น
ก็เลยคุยกับอ้าย ก็เลยโอนเงินไปกินทาน
ครับผม
ไปทำบุญกินทานนำเพิ่นเอา แล้วก็เข้าใจนะครับ พอเรื่องอยากไปอยากไปแล้วว่าชวนกับยายแหลมไปแล้วเด้ ตั้งแต่มื้อเพิ่นเสีย ผมก็เลยว่าสิไปมื้อเผาซั่นดอก
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้มันมาหนักขึ้นหนักขึ้น โควิดบัดนี้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
งานก็ยกเลิก บ่มีกำหนดแม่นบ่ครับ
งานนี่ก็ถูกเลื่อน จากที่ว่ามีงานวันที่ 8 วันที่ 12 วันที่ 20 เลื่อนหมดเลยครับ
เลื่อนมาเลย โอ้ อันแล้วกระแสแมวล่าเป็นจังไดครับ แมวล่าครับ
แมวล่าก็ที่แรกว่าสิจัดใหญ่ ว่าสิจัดใหญ่ จัดเทิงเวทีนะ เอาไปเอามา สถานการณ์แบบนี้ก็ต้องเบรกไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเฮาไปจัด นักดนตรีจะมาจากไส แดนเซอร์จักไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้แล้ว
แม่น
ทีมศิลปินจักไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้นะ
ครับผม
เออ ก็ถือว่าต้องเซฟไว้ก่อน ถ้าบ่เซฟก็บ่ได้ เงินทองบางครั้งเฮาเอาไว้ทีหลังครับ
ครับ
หรือหวังว่าพี่น้องก็คงเข้าใจ แม่น ผู้ใดก็อยากคลายเครียด ผู้ใดก็อยากหาเงินหาคำ ผู้ใดก็เพื่อความอยู่รอดเนาะ
ครับ ครับ
ในช่วงนี้ บัดนี้ก็จักสิว่าจั่งใดซั่น เฮาจัดมาบัดนี้ เอาความปลอดภัยไปก่อน
ติดมาแล้วบ่คุ้มเลยเนาะ มา
ว้าย โอ้ย มันบ่แม่นเรื่องน้อยเด้ ตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ใกล้ตัวเราแล้วเด้
ครับ กระแสโจมตีหนักเลยครับ ถ้าได้ติดมานะครับ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยครับ นะครับ
ก็เซฟล่ะ เซฟ คือว่านั่นล่ะ ต้องเซฟ
ต่างคนต่างซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
เซฟทุกคนทุกฝ่าย แล้วทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้เพิ่นสบายใจนำ
ครับผม
ลางเทื่อเพิ่นบ่เว้า แต่ว่าเฮาก็ให้เกียรติเพิ่น
ครับ
เออ
นะครับ
ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่เพิ่น เดี๋ยวผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ซ่อมเมืองเฮาอยู่ ก็คือว่าล่ะครับ ด้วยเฮาก็องค์กรใหญ่จังซี้
แม่นๆๆ
หลายชีวิตไปมาบัดนี้ เฮาก็ถือว่าให้แสดงทางมารยาททางสังคมก็แล้วกัน
แม่นๆๆ ครับ
ครับ เอาความปลอดภัยของชีวิตไปก่อน ครับ
อืม
แต่ทีนี้ต้องงด หรือถ้าจัดก็จัดประมาณห้า หก เจ็ด แปดคนเนี่ยที่อยู่ในบริเวณบ้านเฮาเนี่ย
เอาง่ายๆ ครับเนาะ มันจะ
เอาง่ายๆ
คุ้มอยู่นะ
แมวล่าน้อยจังซี้
ครับผม
ครับ
เพราะมีหยังแก้เครียดไป ทางนี้ก็รุ่นมือต่อมือไปคือกัน โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด งานการ แล้วอันทีมงานเป็นจั่งใดครับ บอส ทีมงานในทางคอนวอยเป็นจั่งใดครับ
คอยแดนเซอร์ครับ คอนวอยตอนนี้ก็เหลืออยู่ส่ำนี้ว่าแม่นตินี่
แม่นๆ ครับ
นำโดยผู้ใดคอนวอย
นี่
ฮะ
คือเก่า คือเก่าครับนี่
บางมาหันนี่ออกช่องหลักไหม คนเบิ่ง 1,300 1,400 สดไหม ได้ฮอดมาลัย ได้ฮอดกำลังใจ แฟนคลับโอนมาให้
ล่าสุดตอนลุงตู่เข้าไปเมื่อกี้ ที่ติดตาม 2,000 หมดเลยครับ
ฮะ
เขามาเบิ่งเมื่อกี้ คลิปเมื่อกี้นะครับนี่
โอ้ บ่ธรรมดา
ที่บอสโจไลฟ์สดมานะครับ สุดยอด สุดยอด
เออ
อลังการงานสร้างดี เอา ขอบบุญขอบคุณบอสโจอะไรครับ
ครับ วันนี้ จังใดโปรดติดตามกันแล้วกันครับ
อันกาแฟเป็นไงครับ กาแฟครับ
กาแฟเสด็จเร็วๆ นี้ครับ รับสมัครตัวแทนจำหน่าย ตัวนี้ทักเข้ามาหลายคือกัน
ครับผม
อีกบ่กี่มื้อนี้แหละครับ กาแฟมา
โอ้
มั่นใจในคุณภาพ มั่นใจในรสชาติ
โอ้ย
นะครับ
อยากซิมเด้อพี่น้อง อยาก
ขออย่างเดียวคือขอแรงสนับสนุน ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้องครับ
ครับผม
จังใดกะหลายคนเมื่อคืนยังมีคนทักหา เจ้าเป็นบ้าติพะนะ เจ้าเป็นบ้าติ ในช่วงนี้เจ้าสิมาอันไปลงทุนสร้างแบรนด์ไปเจ้าของมาค้าขายยังงามนี่พะนะ โอ้ย ก็เลยว่าบ่ฮู้ดอก วันข้างหน้าเฮาบ่ฮู้ดอกครับ แม่น อนาคตเป็นแบบใด
แม่นครับ
แต่ว่ารู้แต่ว่าสิขอได้ลงมือทำ
สุดยอด สุดยอด
ครับ ให้ได้ลงมือทำก่อน เออ สันผ่านมาก็เจ็บหนักอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องสู้ครับ ต้องลุย อยู่ซื่อบ่ได้ดอก เพราะว่าภาระต่างๆ หลายสิ่งหลายแนวครับ ภาระ
ครับผม
หลายสิ่งหลายอย่าง มันต้องลุยครับ มันต้องสู้
เป็นกำลังใจให้บอสโจครับ
กาแฟเสด็จเร็วๆ นี้ ส่วนเมลัดแค่ครีมครับ โปรนี้โปรโมชั่น หนึ่งชิ้น 390 บาท แล้วก็สองชิ้นแถมหนึ่ง 780 สามชิ้นแถมสอง ก็คือ 1,170 บาท
ครับผม
แล้วก็ห้าชิ้นแถมห้า จากปกติ 3,900 เหลืออยู่ 1,000 นะครับ เหลืออยู่ 1,100 เหลือ 1,000 บ่ 1,900 บ่ ลดเคิ่งต่อเคิ่งเลยครับ 1,950 บาท แถมเสื้อพร้อมครับ โทรมาได้เลย เมลัสแคร์ครีม
โปรโมชั่น
061 93915 061 939 3915 ครับ
ครับผม
ฝากแฟนคลับแฟนเพลงเร็วๆนี้ครับ กาแฟเสด็จ บ่สิเป็นครีม มีรัดแค่ครีมนะครับ นี่ก็ใกล้แล้วล่ะครับ นี่ทาแต่กระเบื้อง
ครับผม ครับผม เอา
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้บอสโจครับ ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะครับเด้อ ครับผม
เบิ่งแยงกันพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบบุญขอบคุณบอสโจหลายที่ให้สัมภาษณ์
กะจังมา สิได้เห็นกันซุมื้อแล้วครับ ที่ช่องลุงตู่
ครับ ครับผม ครับผม
ลุงตู่ก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ
ครับ อยู่
บ้านพักอยู่สำนักงานแห่งใหม่ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อนะพี่น้อง กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์คือเก่าละพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ ตาลาย ตามาแล้วปะตุ้ย โอ้ย ยังไม่ถึง 10 นาทีอยู่ โอ้ย ตาลาย เอาเบิ่งบรรยากาศสักหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับ โอ้ย แสดงว่าพรุ่งนี้ป๋าอำนาจไปไหน ไปทำงานกุศลต่อบ่ บอสโจไม่ร่วมบริจาคบ่ จักนั่นบ่ ทำฝ้านะ เห็นแม่สุภาพไลฟ์สดอยู่เมื่อวานนี่ครับ
อะไรอ่ะ
เขาอันทำฝ้าไอ้ในวัดไอ้โนนอ้อมแก้วนะครับ เห็นเขาร่วมบริจาคคนละ 100 200 อยู่
ของอะไรนะ
เนี่ยป๋าอำนาจอะไรนะ
อะไรอะ
นี่คนที่พาทำนี่ งานกับป๋าอำนาจ
โอ้ หลวงพ่อบอกหลวงพ่อผมไปทำบุญนะหลวงพ่อเหรอ บ้านมื้อนึงบุญเหรอ
โอ้ อนุโมทนาสาธุนะครับ
เขียนชื่อให้แล้ว
โอเค โอเคครับพี่น้อง สวัสดีนะครับเด้อ